คุณคิดว่าคุณรู้จักหน้ากากอนามัยดีแค่ไหน และคนที่จำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยก็คือคนป่วย เพื่อป้องกันการกระจายของเชื้อโรครวมไปถึงผู้ดูแลคนป่วยอย่างใกล้ชิด มาถึงวิธีใส่ที่ถูกต้องกันบ้าง ก่อนอื่นตรวจดูที่หน้ากากอนามัยให้ด้านที่มีสีหันออกด้านนอกและแถบเหล็กอยู่ด้านบน อย่าจับบริเวณผ้าของหน้ากากให้จับบริเวณสายคล้องหูแทนแล้วก็ดึงสายคล้องเข้ากับหูแบบนี้ หลังจากนั้นให้ดัดแถบเหล็กด้านบนให้รับกับสันจมูกของเรา แล้วดึงหน้ากากด้านล่างคลุมลงมาให้ถึงใต้คางอย่างนี้เพื่อความมิดชิด ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหน้ากากเมื่อดื่มน้ำหรือรับประทานอาหารกลางวันเพียงแค่ดึงลงมาไว้ที่ใต้คางแบบนี้ เมื่อทานอาหารเสร็จก็สามารถดึงกลับมาใช้ได้เหมือนเดิม แต่ต้องเปลี่ยนหน้ากากเมื่อหน้ากากเปียกมากหรือต้องแปรงฟันล้างหน้าอาบน้ำก็ให้เปลี่ยนใช้หน้ากากอันใหม่ ห้ามเก็บหน้ากากไว้ใช้ซ้ำเพราะอาจแพร่กระจายเชื้อโรคไปตามที่ต่างๆได้ และผู้ป่วยต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่ออยู่ร่วมกับผู้อื่น จะบอกลาหน้ากากอนามัยได้ก็ต่อเมื่อหยุดไอและไม่มีไข้แล้ว มาถึงวิธีถอดหน้ากากอนามัยกันบ้าง ห้ามถอดจากผ้าที่ปิดปากหรือขยำส่วนที่เปียกโดยเด็ดขาดเพราะด้านในของหน้ากากจะมีเชื้อโรคอยู่เป็นล้านๆตัวจึงให้จับที่สายคล้องแทน เมื่อใช้เสร็จหน้ากากอนามัยจะกลายเป็นขยะติดเชื้อจึงต้องทิ้งลงถังขยะแบบมีฝาปิดหรือใส่ถุงพลาสติกแยกจากถุงขยะทั่วไปให้เรียบร้อยจากนั้นก็ล้างมือให้สะอาดทีนี้มาดูการล้างมืออย่างถูกวิธีกันบ้าง ก่อนการล้างมือควรถอดเครื่องประดับที่นิ้วมือและข้อมือออกซะก่อน หลังจากนั้นก็ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดฟอกไปทั่วๆนับ1 ถึง 20เป็นอันว่าเสร็จภารกิจล้างมือ แล้วเช็ดมือให้แห้งอย่าเผลอเช็ดกับเสื้อผ้าตัวเองเด็ดขาด ควรเช็ดมือด้วยกระดาษหรือผ้าสะอาดเท่านั้น ถ้าไม่มีน้ำและสบู่ให้ถูมือด้วยแอลกอฮอล์เจล 15 วินาทีระเหยแห้งเองฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99% ตัวเองป่วยอย่าให้คนอื่นป่วยรักเพื่อนรักครูรักพ่อแม่เมื่อตัวเองป่วยต้องป้องกันใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือขอขอบคุณผู้ป่วยที่ใส่หน้ากากอนามัยคุณคือฮีโร่พันธุ์ใหม่ของเรา
迫るショッカー地獄の軍団。